พร้อมไม่พร้อม ผู้ปกครองพร้อมไม่พร้อม นะครับ มี เลขมาครับบร5977สกลนครนะครับบร5977สกลนครช่วยเลื่อนรถด้วยนะครับ สีแดงพร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับกำลังใจคณะกองเชียร์สีแดง สวัสดีค่ะ นะครับผู้ปกครองก็คอยให้กำลังใจ FC เยอะมาก โอ้โห มาในธีมของ นานาชาตินะครับทีมสีแดงของเรา
ถอยเลยค่ะถอยเลยปูถอยเลย ถอย ถอยค่ะคุณวุฒิถอย ถอย
ว้าว สวยงา
我绿色手中折扇，白叶飘香归云自上。路途来的金桑在面，相对的参差千年，与诉说痴情，我梦也想成双情。何地寻找归色原地滚浪发出。
โอ้โห เปิดตัวอลังการโอ้โยนมาเลยสุดยอดจริงๆนะสีแดงเอ้า เก่งมาก สปิริตนักกีฬา
สีแดงพร้อม ลงสนามลงสนามสามสี่ ลงสนามด้วยความสง่า ลีดกับมือลีดกับมือ สามสี่ เลิศ ขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบันมาโรงเรียนธารปัญญา สามสี่ ลีดกะโมลีดกะโม สามสี่ ดวงระวีดวงระวี สามสี่ ลีดกะโมลีดกะโม สามสี่
เดินและเดินและเดิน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 ย่องซ้ายขวา โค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 แล้วบังขึ้นบังเชื่อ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 หยุดเธอสวยไหมไหว สุดปัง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 สุดปังปังปังอย่าแอบสุดปังปัง Girls on my baby สุดปังปังทัศนะมัน look at me now. ดูที่หูดูที่ตาดู จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลา บ้านเดิมที่เกิดใจก็ได้มาจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก็อยากบอกน้องฉันเอา
ทำเยอะ
อยู่ใน
นะครับ
อยู่ในละหัวใจ ที่ทอดเกกองฟางที่ทอดตอนนอนตอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงลงควายทำลายใจก็ได้ไปวันเกรง
สู้เขาสู้เขา
อย่าบังเวงบอกได้ใครที่ให้ยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจก็เคยเพียงไปหัวใจแห่งเดียว อยู่และหัวใจแห่ง อยู่และหัวใจแห่งผู้สาวลูกคนนี้ยังเชื่อใจตัวเอง ไอ้ซุกไอ้จักไอ้น้องเออบ้านหาไอ้น้องฟังและเกิดรายการเปิดเพลงที่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองที่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมเด็กหนุ่มลุยลา
โอ้โห
ไม่ต้องไปดูลำไย
ไม่ต้องไปดูลำไยมาดูนี่ครับเดี๋ยวเสร็จนี่ค่อยไปดูลำไยครับนี่ก็ลำไยน้อยเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ
เสร็จจากนี้
เสร็จจากนี้ไปเต้นหน้าเวทีของพี่ลำไยเลยนะครับเด็กๆที่น่ารัก ขอเสียงปรบมือให้กับเชส